ทีนี้พาไปแล่เทจังหวัดนราธิวาสกันบ้างค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเขาไปเยี่ยมหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด-19 ด้านสาธารณสุขเขาก็เร่งรณรงค์นะคะให้ผู้สูงอายุในฉีดวัคซีนเพื่อลดอาการป่วยหนักและก็เสียชีวิตจากการติดเชื้อค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเขาก็เยี่ยมให้กำลังใจหน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด-19 ที่บริเวณห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดนราธิวาสโดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการภาคเอกชนและก็ประชาชนเดินทางมารับการฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นการฉีดวัคซีนเข็มที่3แล้วก็เข็มที่4กระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อลดอาการป่วยหนักและก็เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด-19 โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนนะคะซึ่งสามารถแพร่กระจายเชื้อได้ง่ายขณะที่สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสก็เร่งประชาสัมพันธ์ค่ะให้ประชาชนเนี่ยเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมตามเป้าหมายโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ว่าพบการเสียชีวิตมากที่สุดว่ากลุ่มอื่นนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะไม่ว่าจะเข็ม1เข็ม2หรือว่าเข็มกระตุ้นโดยเฉพาะคนที่ฉีดสองเข็มแล้วนะถ้าถึงเวลาอย่าลืมไปกระตุ้นกันด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อระยะเวลามันผ่านไปเนี่ย
ใช่
ภูมิมันก็จะลดนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปเพิ่มพูนกันด้วย
ใช่แล้วค่ะก็คือใครรู้ตัวว่าฉีดครบแล้ว3 เดือนเนี่ยต้องแค่ไปฉีดกันได้แหละนะคะจะได้กระตุ้นภูมิคุ้มกันขึ้นมาอีกคนหนึ่งค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ